สวัสดีค่ะ เปิดฟ้าสวรรค์ วันจันทร์ที่ 23 ตุลาคม 2566 เรื่อง มันจะจบลงอย่างไรหรือข้อท่องจำ เบื้องปลายแห่งสิ่งใดๆ ก็ดีกว่าเบื้องต้นแห่งสิ่งนั้นๆ และคนที่มีใจอดกลั้น ก็ดีกว่าคนที่มีใจอหังกา ปัญญาจารย์บทที่ 7 ข้อที่ 8 อ่านกาลาเทียบทที่ 6 ข้อที่ 7 ถึง 10 อ่านพระคัมภีร์ใน1ปีลูกา 5 ถึง 6 เนื้อหา เมื่อท่านกำลังจะลงมือกระทำสิ่งใดก็ตาม สิ่งหนึ่งที่ควรคำนึงถึงเสมอไม่ใช่ประโยชน์ที่ท่านควรจะได้รับ จากการลงมือกระทำ แต่อยู่ที่ว่าจุดจบของการกระทำนั้นจะเป็นอย่างไร ซึ่งสอดคล้องกับพระวจนะของพระเจ้าตัวอย่างเช่น ท่านอาจมองเห็นโอกาสในการหารายได้ พิเศษจากการโกงใครสักคน แต่ให้หยุดและคิดว่าสิ่งที่พระคัมภีร์กล่าวว่าจะเป็นอย่างไร สำคัญจุดจบของคนโกง ดังที่เห็นในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 25 ข้อที่ 15 มีคนขายที่ดินให้เราแถวแถวค่ายคริสตจักรแห่งการทรงไถ่คริสเตียนของพระเจ้า เมื่อนานมาแล้ว เราได้มีการจ่ายค่าที่ดินไปแล้ว แต่จู่ๆเขาก็บอกว่าเขาจะยึดคืน ข้าพเจ้าได้แนะนำเขาว่าจงอย่ากระทำอย่างเช่นนั้นเลย แล้วเขาก็เริ่มไล่คาถาโดยอ้างว่า นกแร้งกินพิธีกรรมโดยไม่ต้องรับโทษ ข้าพเจ้าก็หัวเราะและพูดว่า ในบรรดานกทั้งหมดในโลกนี้ คุณอยากเปรียบเทียบตัวเองกับนกแร้งไหม คุณอยากให้ชีวิตของคุณเป็นเหมือนนกแร้งที่ดูซีดเซียวและน่ากลัวไหม หลังจากที่เราได้พูดคุยกันไปมา ระหว่างเราในระหว่างที่เขาเองได้กล่าวหา ว่าข้าพเจ้าอยากจะสาปแช่งเขา เขาก็พูดว่า ฉันจะบอกอะไรให้นะ ฉันเป็นนกอินทรีที่กินอาหารที่ได้ต้องคำสาป แต่ก็ยังอ้วนพีอยู่ ข้าพเจ้าบอกให้เขาไปถามผู้เฒ่าว่า นกอินทรีตายได้อย่างไร ปกติแล้วนักล่าจะไม่ได้ฆ่านกอินทรีเพราะมันบินได้สูง ดังนั้นพวกมันจึงมักไม่สามารถเข้าถึงมันได้ เมื่อมันอายุน้อยและแข็งแรง มันจะโฉบเข้ามาเลือกไก่ของท่าน และไม่ว่าท่านจะสาปแช่งมันมากน้อยแค่ไหน มันก็จะไม่ใส่ใจ อย่างไรก็ตามเมื่อนกอินทรีแก่ตัวลง และไม่รวดเร็วเท่าที่เคยเป็นมา นกตัวน้อยก็จะเริ่มแซวมัน นกอินทรีมักจะตายด้วยความหิวโหย เมื่ออายุมากขึ้นสิ่งสำคัญคือจุดสิ้นสุด ผ่านไปประมาณ 4 ปี ชายผู้นั้นได้ขายที่ดินของเราให้คนอื่น แล้วทำเงินได้มากมาย เขากลับมีโรคประจำตัวแปลกๆ ที่ทำให้ท้องของเขาใหญ่มาก จนเมื่อยืนท้องจะสามารถแตะพื้นได้ จงเฝ้าระวังสิ่งที่ท่านได้ทำในวันนี้ เพราะว่าพระเจ้าไม่สามารถถูกเยาะเย้ยได้ ไม่ว่าท่านจะหว่านอะไรก็ตาม ท่านก็จะได้เก็บเกี่ยวสิ่งนั้น กาลาเทียบทที่ 6 ข้อที่ 71 ท่านอาจพูดว่า แล้วคนที่เราเห็นอยู่รอบๆตัวที่โกงผู้อื่น แต่ยังคงมั่งคั่งอยู่ล่ะ ดาวิดก็สงสัยในสิ่งเดียวกัน และพระเจ้าก็ประทานคำตอบให้เขาในสดุดีบทที่ 73 ข้อที่ 3 ถึง 20 จงอย่าเป็นหนึ่งในผู้ที่จะพบกับจุดจบที่น่าอับอายเช่นนี้เลย ประเด็นสำคัญ มันเป็นการดีกว่าที่จะปีนขึ้นไปอย่างมั่นคงและซื่อสัตย์ มากกว่าที่จะเข้าร่วมในแผนการที่จะต้องจบลงด้วยการทำลายล้างที่มาเปิดฟ้าสวรรค์ ผู้เขียนสบ.E.A. อเดโบเย จัดทำโดยคริสตจักรแห่งการทรงไถ่คริสเตียนของพระเจ้า